นักเรียนในร้อย มีกี่คนน้อง สี่คนอยู่ปะ อยู่ไหน ยกมือเลย สามอีกคนน่ะ ลา เอามือลง ป๋า ทำไมหมวกเป็นงั้นน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไปหานะป๋านะ จัดให้เรียบร้อยขนเขินอะไรบังตาเปล่า รู้ตัวเปล่า เออจัดหมวกให้ดี จัดหมวกให้ดีช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ เวลาผมรับการเคารพนะครับผมจะมองพวกเราทุกคน นะครับ เพราะผมเชื่อว่า ผมพยายามจะเก็บสายตาของทุกๆท่านเอาไว้ในความรู้สึก คนเราเกิดมาหนึ่งครั้ง บางครั้ง คนหนึ่งคน อาจจะเจอกันแค่หนึ่งครั้งในชาตินี้ สิ่งที่ผมพูดมามันคือเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเราเจอใคร พ่อแม่พี่น้องประชาชน อาจจะเจอกันแค่หนึ่งครั้ง หนึ่งเวลา ในชาตินี้ และอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมมาพูดกับพวกเรา ในวันนี้อยากให้พี่ๆน้องๆที่สวมชุด ตำรวจ ได้พึงระลึกแล้วก็เก็บเอาไว้ในความรู้สึกอยู่เสมอ ผมไม่สามารถที่จะไปได้ ทุกโรงพัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โรงพัก ไม่มีวัน แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมมาพูดกับตำรวจเมืองร้อยเอ็ด สามารถไปได้ ทั่วโลก นี่คือยุค ปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะมานำเรียน แล้วก็บอกกล่าวกับพวกเราทุกคนในวันนี้ ไม่ได้มีกฎ ไม่ได้มีระเบียบ ไม่ได้มีข้อบังคับ เพียงแต่จะมาปรับ mindset ของพวกเรา ทัศนคติของพวกเรา ต่อการทำงานของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ว่าเราอยู่จุดไหนในความรู้สึกของเขา เรา อยู่จุดไหน ในการที่จะเป็นที่ยอมรับของเขา เรื่องแรก สิ่งที่ประชาชนคาดหวังกับพวกเรา อันดับต้นๆในการเจอกับตำรวจ คือคำพูดนะครับ ผลวิจัยออกมาแล้วสูงมาก ที่เขาไม่ชอบรู้สึกไม่ดี รู้สึกเกลียด รู้สึกไม่ประทับใจ ในตำรวจของพวกเรา เรื่องคำพูดครับ คำพูด ที่ออกไปในนาม ในทาง ดูหมิ่นเหยียดหยาม หยาบคาย กดขี่ข่มเหง กรรโชกโฮกฮาก ยกตัวเองให้สูง แล้วไปกดพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ต่ำ ไม่เอานะครับ ถ้าเราปรับเราแก้ คุยกับเขาดีๆ ผมเชื่อว่า ตำรวจเราจะเป็นที่รักและความพึงพอใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนร้อยเอ็ดจากการที่ผมได้สัมผัส เป็นคนน่ารักนะครับ เป็นคนอัธยาศัยดี ตื่นเช้ามาผมวิ่งไปที่ตลาด ทุกคนทักทายครับ ทุกคนจำได้ ทุกคนรู้ว่าผมเป็นใคร จากครั้งแรกที่มา ผมมาร้อยเอ็ดมาทำหน้าที่ตำรวจ ถ่ายลง แอปพลิเคชัน TikTok ของผมแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่คนร้อยเอ็ดทั้งตลาดทุ่งเจริญ ยกมือไหว้ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายครับไปไหนมาไม่ได้เจอตั้งนาน คิดถึงจังมาตรวจเหรอ เจอตำรวจสองศูนย์ ไปยืนตรวจตลาด ประชาชนชมครับ น่ารักพูดจาดีอยู่ไหมวันนี้ มาไหมเออ ใช้ได้นะครับ เจอตำรวจจราจร อยู่หน้าโรงเรียนเทศบาล วัดสะ ใช่ไหม สะอะไรนะ วัดสะทอง คุณครูชมครับ นี่คือสิ่งที่เรา ต้องทำให้ได้ทุกคนนะครับ ต้องทำให้ได้ทุกคนพูดจากับเขาดีๆ คุณลุงครับคุณป้าครับ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม ลูกหลานเป็นยังไง คำพูดที่เคยได้รับเสียงสะท้อนมา ก่อนที่ผมจะมาพูดกับที่นี่นะครับ สิบสองจังหวัด ภาคอีสานตอนบน ผมไปพูดหมดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าฝนจะตก ผมไปพูดที่ไหน ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมนำไปพูดเป็นสิ่งที่ดี อยากให้ข้าราชการตำรวจของเรา ได้นำไปปฏิบัติครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเป็นตำรวจอาชีพนะครับ ความพึงพอใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชน มีค่ามากกว่าความพึงพอใจของผู้บังคับบัญชานะครับ จำผมไว้นะครับ โรงพักเพื่ออะไรครับเพื่อประชาชนนะครับ เราติดเอาไว้อยู่เสมอเดินลอดไปทุกวัน ระลึกอยู่เสมอนะครับ คำพูดสำคัญที่สุดนะครับ เรา ไม่ชอบคนที่พูดหยาบคายด่ามึงกู ก็อย่าไปใช้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ คุยกับเขาดีๆเข้าใจ เขา ใช้รถใช้ถนน เข้าใจเขาครับ นำหลักของในหลวงรัชกาลที่เก้า ง่ายๆไม่ต้องเยอะ เอาไปปรับใช้ครับ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ถ้ายังไม่เข้าใจ ก็ยังไม่เข้าถึง ถ้ายังไม่เข้าถึง ก็อย่าเพิ่งไปพัฒนานะครับ เพราะมันไม่มีประโยชน์ ในการที่พวกเรา จะไปทำงาน อย่าหวังว่าเมื่อไหร่ที่เรา เข้าถึงประชาชน ไม่ว่าโครงการอะไรก็ตาม ถ้ายังไม่เข้าใจเข้าถึงเขาไม่เปิดรับหรอกครับ อย่าคิดไปพัฒนา เพราะเรายังไม่เข้าใจและไม่เข้าถึง เข้าใจผิด พัฒนาก็ผิด เข้าถึงก็ผิด เมื่อไหร่ที่เรายังไม่เข้าถึงก็แสดงว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาปิดประตูใส่เรานะครับ เขาไม่เปิดรับเรา เราจะไม่ได้ใจเขาเลยจะไปขอความร่วมไม้ร่วมมือจากเขาไม่มีทางครับ นำหลักของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปใช้นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำงาน เพื่อง่ายต่อการปฏิบัติ เพื่อง่ายต่อการใช้ชีวิตนำสิ่งที่ผมพูดนะครับไปใช้ แล้วก็น้อมนำ สิ่งที่ในหลวงรัชกาลปัจจุบัน ได้เคยตรัสเอาไว้ Thailand Land of Compromise พ่อแม่พี่น้องประชาชน เป็นราษฎรของพระองค์ เราเป็นข้าราชการ ข้าคือตัวเรา ราชาคือราชา การคืองานของพระองค์ เรามีหน้าที่นำ งานของพระองค์ มาทำ รับใช้ ต่างพระเนตรต่างพระกัน นี่คือสิ่งที่ผมมาบอกกับพวกเรานะครับ ให้พวกเราระลึกอยู่เสมอ ว่าเราเป็นใคร ทำอะไร และต่อไปเราจะไปยังไงนะครับ เมื่อเราเข้าใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าถึงเขาแล้วรู้แล้ว ว่าลุงป้า ทำไมต้องขับรถซาเล้ง ทำไมต้องขายลอตเตอรี่ ทำไมต้องนั่งวีลแชร์ ทำไมอายุเยอะแปดสิบ เก้าสิบ ต้องเข็นผักมาขาย ต้องมานั่งขายของอยู่ริมถนนแบบนี้ ถามเขาครับ เงินหนึ่งร้อยบาท ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน กับเรา มูลค่าไม่เท่ากันนะครับ ถามเขาครับ คุยกับเขาดีๆเมื่อไหร่ที่เรานำหลัก ของในหลวงทั้งสองพระองค์ไปใช้แล้วไปปรับใช้กับคำว่า เมตตานำการปฏิบัตินะครับน้องๆเมื่อไหร่ที่เรามีเมตตาเยอะๆต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน เรา ก็จะเข้าถึง เราก็จะเข้าใจและเราก็จะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เมื่อเราเมตตาแล้วต้องมีความกรุณาเยอะๆเมื่อไหร่ที่เรากรุณาเยอะๆเราจะไม่โลภ เราจะไม่อยากได้ เราจะมีแต่ให้ครับ เมื่อไรที่เราเห็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ร้อยเอ็ด ค้าขายร่ำรวยมีความสุขลูกสอบติดนักเรียนนายร้อย ลูกสอบเข้าโรงเรียนได้ ยินดีกับเขา อย่าไปอิจฉาริษยากลั่นแกล้ง ไม่เอานะครับ เมื่อไรที่เรายินดีกับเขา สิ่งที่เราได้ก็คือความสุขนะครับ เมื่อไรที่เรา ดำเนินการจับกุมคุมขัง สองศูนย์สายตรวจจราจรสายสืบ เรียบร้อยแล้ว ส่งโรงพักพนักงานสอบสวนดำเนินการเรียบร้อยแล้ว บอกเขาครับ น้องพี่ลุงป้า ผมดำเนินการตามหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ ต่อไปนี้ผมไม่อาฆาตไม่ริษยา ไม่เครียดแค้นผมปล่อยวางผมอโหสิให้นะครับ มีการกระทบกระทั่ง มีการด่าทอ ผมอโหสิให้นะครับ ดำเนินการตามกฎหมาย ปล่อยวางครับ นำหลักสี่ข้อนี้มาใช้ในการทำงาน ควบคู่กับหลักของในหลวง มันจะทำให้พี่ๆน้องๆทุกคน มีความสุขครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด มันคือการทำบุญครับ เรา ทำบุญได้ทุกเวลาเครื่องแบบเรา เป็นเครื่องแบบของการช่วยเหลือ บริการ เพราะฉะนั้นแล้วเรามีโอกาสมากกว่าหน่วยงานอื่น ในการที่จะทำบุญนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ออกจากบ้านนึก เราจะไปทำบุญอะไรออกตรวจจราจร สายตรวจวันนี้เราจะไปทำบุญอะไรทำสักอย่างหนึ่งในทุกๆวัน แล้วเราจะเป็นคนดีครับ บุญที่เราทำ มันก็จะวกกลับไปสู่ตัวเราเอง ครอบครัว พ่อแม่ก็จะมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับครอบครัวเรา เมียภรรยาสามี ก็จะมีอายุที่แข็งแรงยืนยาวคู่กับเราไป ลูกก็จะเป็นเด็กดีขยันเรียนเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของพ่อแม่ ตั้งใจเรียนสมดังที่เราตั้งใจเอาไว้ เรา ภรรยา สามี ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อายุมั่นขวัญยืน และจากโลกนี้ไป อย่างไม่ทรมานครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นและก็นำมาบอกกับพวกเรา อยากให้พวกเราได้มีโอกาสดีแล้ว ได้ทำบุญนะครับ ได้ช่วยเหลือ อย่าคิด ที่จะไปเอา เพราะมันเหนื่อย มันทุกข์ เมื่อไหร่ที่เราคิดที่จะให้ มันง่าย มันเบาครับ แล้วเราก็จะเดินออกมาจากรอยยิ้ม นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมฝากกับพวกเราเอาไว้ นะครับให้เราเริ่ม นะครับให้เราเริ่ม นะครับอย่ารอให้เก่งแล้วค่อยทำ ทำ เพื่อให้มันเก่งในหน้างานของเรา นะครับแล้วเราจะเป็นที่ไว้ใจเชื่อใจ ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้ให้ไว้อาจจะพูดนานไปนิดแต่หวังว่าพวกเราจะนำสิ่งที่ผมพูดเอาไปใช้ในครอบครัวในชีวิตประจำวัน และหน้าที่การงานได้ นะครับหวังใจว่า เราอาจจะได้เจอกันในอีกครั้งหนึ่ง ในภายภาคหน้าและหวังใจว่าสิ่งที่ผมพูดลองเอาไปปรับใช้นะครับน้องพี่ๆมันจะทำให้พวกเรานั้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็อายุของพวกเรานะครับแล้วเราก็จะมีความสุขครับเดี๋ยวต่อไปขอเข้าในระเบียบแถวหน้านะครับแถวหน้าน้องกับหลังหัน นะครับ ถอยหลังมาสามเก้าน้องรัก